สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเนาะ มาเฮ็ดกิจวัตรประจำวันยามมื้อเช้า เอาควายออกมาผูกมาล่ามเนาะครับเนาะ มันหากินหญ้านำทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ พ้อกับบรรยากาศยามเช้าๆ ครับ กดหัวใจ กดไลค์ กดติดตามช่องยูทูบอ้ายเซียง Official เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ มื้อนี้พามาเบิ่งตะเว็นกำลังขึ้นเนาะครับเนาะ ยามเช้าๆ เป็นภาพวิวที่สวยงาม ก็ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ยามเช้าๆ อากาศดีครับ สดชื่น บ่ค่อยหนาวมื้อนี้ ท้องฟ้ากะมีขี้ฝ้า บ่ปลอดโปร่งคือซุมื้อเนาะครับเนาะ เบิ่งแล้วก็คล้ายๆ กับคือจั่งฝนสิตก แต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นนี่กำลังงามเลยครับ อยู่นำทุ่งไฮ่ทุ่งนา ดอกหญ้างามๆ จั่งซี้ก็มีนะครับเนาะ นี่สวยงามมาก ถัดมาทางนี้ก็จะเป็นควายนะครับเนาะ บัดนี้เอาควายออกไปผูก หากินหญ้ายามมื้อเช้า เบิ่ง ประโยชน์ของการเลี้ยงควายก็ดีนะครับ ได้ฝุ่น มีฝุ่นใส่นาใส่ต้นไม้ เป็นปุ๋ยคอกนะครับเนาะ นี่เป็นเชือกที่ต่อ เพื่อที่ได้ยาวๆนะครับเนาะ จะได้หากินไกลๆ อ่ะกินน้ำก่อนบ่ อ่ะก่อนที่ไปกินยาไปกินน้ำก่อน ไปลงกินน้ำก่อน แง่อย่าให้เว้าไทยนะ หรือว่าไม่หิว ไม่หิว ไม่หิวจะพาไปกินหญ้าแล้วนะ ไม่หิวมาแต่นะ พูนตัวนึงน้อยๆครับ ลูก วันนี้จะพาออกทุ่งกว้าง นี่แหละครับกิจวัตรประจำวัน ยามมื้อเช้า มามามา อย่าเลื่อนเดินเร็ว นะ ยามนี้ก็หญ้าก็หลายอยู่เนาะครับเนาะหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นำทุ่งไร่ทุ่งนาก็หลายอยู่ เอาผูกเอามัดไว้ใส่กับพ่อได้ กินอยู่หญ้ายามนี้ เรื่องหญ้าบ่ต้องห่วงเลยนะครับหญ้าหวาย งามๆ นี่เพิ่นเริ่มกิน มื้อนี้ก็สิผูกไว้ใกล้ๆฮ่มนี่ละฮ่มไม้นี่ละ ครับพ่อครับบรรยากาศยามเช้าๆครับ กดหัวใจกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube อ้ายเซียง Official เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ